สวัสดีครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดง แต่บ่ได้เข้าไปหาหน่อไม้ แล้วก็บ่ได้เข้าไปหาเห็ดพวกเห็ดไข่ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะเบิ่งเห็ดขมครับ เห็ดเผิ้ง เห็ดยูคาครับผมพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดยูคา ว่าสิเอาไปต้มก้อย ก็บ่รู้ว่าสิมีบ่มีคือกันครับผม แต่ว่ามาจอบเบิ่งนะครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิโชคสิหมาน สิได้พอก้อยบ่ สิได้พอต้มบ่ เดี๋ยวจั่งใดไปติดตามกันครับ ขอบคุณความฮักแพงจากแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ FC ทุกหม่องทุกบ่อนที่ให้กำลังใจลูกหลานนะครับผม สวัสดีครับ มาเจอแล้วหนึ่งดอกครับ หนึ่งดอก หนึ่งดอกแรกแหกหมานครับ ง่ายสิบ่ได้อยู่บ่ครับผมพี่น้อง <laughs> ดอกขิงๆ อีกหนึ่งดอกครับ น้อยๆ จิกกิครับผมพี่น้อง ป๊าด เห็ดดอกนี่พี่น้อง ป๊าด ป๊าด เห็ดดอกนี่ กินหมดบ่ล่ะพี่น้องเอ๋ย ป๊าด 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 โอ้ย เฒ่าแล้ว <laughs> เป็นเสื้อต่อไป เห็นข้างหลังเพิ่นแข็งๆ นึกว่าเพิ่นยังใช้ได้อยู่ครับผมพี่น้อง หนึ่งครับ โอ้ย ดอกเห็ดพี่น้อง ดอกกำลังน่ารักน่ารัก พอดีคำเลยครับผม เบิ่งนะครับผมพี่น้อง นี่ เฮาปาดไปพร้อมรถครับ ถิ่มลงหม้อเลยพี่น้อง นะครับผม กำลังออก กำลังออก เลือกเอาแต่ดอกซุมพอดีงามครับ ดอกน้อยๆ เฮาก็บ่เอาครับผมพี่น้อง นี่ เลือกเอาแต่ดอกสวยๆ สองดอกนี่ สองดอกนี่ก็งามครับผม โอ้ สาม โอ้ สามดอกมุกๆ เลยครับผมพี่น้อง อึบ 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 มันจังบ่ถืกดอกน้อยครับ มันจังบ่ถืกดอกน้อย มันจังบ่ถืกดอกน้อย ให้เฮาคอยเนาะเก็บเอา งำงำงำ <laughs> ปาด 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 โตที่ทาง อึ๊บ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ งามๆ พอดีกินเลยครับ พอดีก้อยเลยพี่น้อง สดเอา สดเอา มาครับ นี่ก็สองดอก กำลังออกก็มีพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย พี่น้องเพิ่นบ่จักซื่อๆ เด้ครับ ว่าเห็ดออกพี่น้อง บ่าวบอยมาจอบเบิ่งครับ นี่เห็ดกำลังออกครับผม ดอกน้อยๆ ส่ำใดส่ำหนึ่งยังอยู่เด้ครับผมพี่น้อง บ่าวบอยบ่เอา เอาแต่ส่ำพอดีครับ เอาแต่ดอกตะปุตะปิ มื้ออื่นก็เก็บได้อีกพี่น้องผม อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ ดอกเห็ดตัวนี้ครับ ดอกเห็ด ถ้าอีกแบบลักษณะหนึ่งครับผมพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ดึงขาเพิ่นขึ้นมาจั่งซี้ เชื้อเห็ดเพิ่นจะอยู่ใต้โคนขาแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ติดดินนะครับผมพี่น้อง ที่อยู่ติดดินแล้วบัดนี้มันก็จะออกได้อีกนะครับ แต่ว่าพี่น้องบางคนบางท่านนะครับ เอฟซี แม่ๆ พี่ๆ น้าๆ บางคนเพิ่นก็ว่า ไอ้ดึงขาเห็ดออกมาจั่งซี้โลดจั่งซี้นะครับผม เพิ่นเบิ่งบ่ถนัด <laughs> เพิ่นเบิ่งบ่ถนัด โอ้ อันนี้สวยๆ เลยครับ ใช่ล่ะ ดอกเห็ดพี่น้อง เอ้า ใช่ล่ะ โอ้ โอ้ จุ่มนี่ครับ ปาดเลย โชคหมานไปเรื่อยๆ เด้อ ก้อยใหญ่ๆ เต็มตากันพุ้นเด้อครับผม ข้าน้อย พี่น้องเพิ่นบ่ทันได้จักว่าเห็ดยูคาออกครับ ของแซ่บ โอ้ คันแม่นมื้ออื่นสิพอดีอยู่ครับผมพี่น้อง ดอกเห็ด โอ้ย กล้องก็ได้ <laughs> งุ้มหน้าตูบหมูบ กล้องก็หมดแบตแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นบ่าวบอยอโลดหมดแบต ดอกหนึ่งครับ พุ้นนะพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นกำลังขึ้นครับ เต็มเลย พุ้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ เป็น 10 เอาไปคือเก่าครับ นี่ ดอกน้อยครับ บ่าวบอยก็สิเอาดอกซ้ำพอกินนี่แหละครับผม พี่ ดอกน้อยยังบักหลายเลยพี่น้อง เต็มเลย เห็ดแม่พี่น้องเบิ่งนะ กำลังออกครับ บ่าวบอยสิเอาสองดอกนี่ครับ โอ้ บานเพอเวอร์ งามๆ เลยครับ ขมคักกว่าเพี้ยพุ้นเด้พี่น้อง <laughs> ดอกน้อยๆ ก็บานพี่น้องเบิ่งในเห็ด ดอกน้อยๆ ก็บานแปงแสง มันแล้งหลายแห้งกินๆ พี่น้อง เบิ่งนี่ครับ บ่เอาได้เลยครับผม มันบานแล้วเด้ครับผมพี่น้อง ดอกน้อยๆ <laughs> นั่นบานแล้วเด้ครับ เริ่มบานแล้ว มันบานแล้วเราก็ต้องเก็บครับ ดอกน้อยเราก็ต้องเก็บเอาพี่น้อง อยากกินเห็ดแซ่บๆ เราก็กินดอกส่ำนี้เนาะครับผมพี่น้อง นี่ เวลาเรากินเราก็กินดอกงามๆ เวลาเราขายโลละ 40 50 เราก็เอาดอกบานๆ ขาย <laughs> แม่ครับ ดอกน้อยๆ บานแล้วเด้ครับแม่ครับ บานแล้ว บานขึ้นก็แตกครับ มันเพิ่นบานขึ้นเพิ่นก็แตกครับผม แต่ว่าดอกเพิ่นแข็งแข็งครับผมพี่น้อง ดอกแข็งมันตันดีขนาด โอ้ พี่น้องครับ เพิ่นบานแล้วครับ มันก็น้อยแฮงพี่น้องมึงเนี่ย บานหมดละ มันแห้งครับ มันแห้งหลาย ดินแห้งคักแน่ บ่แห้งก็บ่เกิดเห็ดก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าดอกเพิ่นงาม แข็งนะครับผม ป๊าด โอ้ สี่ดอกเรียงกัน สี่ดอกเรียงกัน สีคืองายูคา เห็ดยูคาก็คือกันครับ งายูคาครับผมพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งครับ ม่วงๆ ครับ ป๊าด เบิ่งดอกเห็ดครับผมพี่น้อง พุ้นนะ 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 เอาดอกหนึ่งครับ ขอไปหนึ่งดอกครับ บานแล้วครับผมพี่น้อง ดอกน้อยๆ บาน สามดอก สี่ดอก กับดอกน้อยๆ บานแปลงแสงอยู่ ดอกน้อยๆ กับบาน อะปาด อะปืด อะแปด อะปาด ปาด จุ่มนี่พี่น้อง อย่างงามเลยครับ เรียงกันเป็นแถวๆ ปาดปาดครับ มีดอกน้อยนำครับผมพี่น้อง ก็เลยปาดแนวนี้ครับ นี่ ดอกน้อยมันยังหลายอยู่ครับผม จักสิเกิดบ่เกิดดอกครับผมพี่น้อง ปาดไว้ซื่อๆ โอ้ ดอกนี้ยังบานครับ มันแห้งครับผม มันแห้งหลาย ดอกเห็ดมันเกิดมาบ่ชุ่มฉ่ำ บ่ได้ถือปุ๋ยมานำแม่พี่น้องจักโล <laughs> มาออยไว้ อีกดอกนึงครับ ปืด พี่น้อง ขออนุญาตเปิดนี่ด้วยครับ ถึงมาพ้อเป็นหมู่สะออนครับผมพี่น้อง ขออนุญาตเอารูปนำครับผม ป๊าด พี่ พี่ครับผมพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตบาดคำพี่น้องด้วยครับ นี่ครับผม โอ้ แบบงามเลยครับ โอ้ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ดอกแบบสวยครับผม เก็บเลยครับ เก็บเลย ดอกส่ำนี้แม่พี่น้องจังงามพอดี อึ๊บ บัง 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 บังกล้อง บังกล้อง ปาดเลยครับ เป็นแง่งๆ แง่งๆ จักหน่อย โอ้ ได้งามเลยครับผมพี่น้อง อะไรกันเนี่ย โอ้ จะเปิดผ้าม่านกั้ง โอ้ ลม อยู่เกิดอยู่ในป่าครับ เฮ็ดแฮงก็บ่ได้พี่น้อง เปาะเปาะ หัวเพิ่นขาดง่ายครับ ล้มปางงาง ในสูดแฮงก็บ่ได้ หัวเพิ่นหักล่ะพี่น้อง ดึงออกก็เป็นเงาเลยเด้อครับผมพี่น้อง โอ้ ดอกนี้ มาเก็บนำบ่าวบอยเด้อครับ พี่น้องผู้ใดมักกินขมครับ ขมกะสิขมเป็นยาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาละครับผม โอ้ สองดอก ฮึบ ได้ยินเสียงรถมาพี่น้อง สงสัยเขาเจ้าจะมาเก็บเห็ดยูคาก็บ่จักครับ นะ แค่นี้แต่บ่าวบอยมาก่อนครับ เสียงรถเขาเจ้าเข้ามาครับ เข้ามาหม่องนี้มีแต่มาเก็บเห็ดยูคาอย่างเดียวครับ เห็ดมันก็เกิดเป็นหย่อมๆ ไป เกิดบ่ทั่วนะครับผมพี่น้อง ฝนปีนี้เป็นตาแล้งเลยพี่น้องครับ ทางบ้านบ่าวบอย น้ำอยู่ในไฮ่นา ข้าวยังบ่ทันได้มีเลยครับผม ดอกน้อยๆ บานครับผมพี่น้อง <laughs> ว่าแม่นดาวกระจาย สามดอก ครับ นะครับผม บานแล้วครับ ดอกน้อยๆ ก็บาน ดอกน้อยๆ ก็บานหมดแล้ว โอ้ย จั่งซี้แล้วคันงัดออกพี่น้อง ดอกน้อยๆ ได้ครับ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับ เบิ่งอันนี้ครับผมพี่น้อง พุ้นน่ะ ไต่ขอนครับ พุ้น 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 ไต่ขอนใหม่พี่น้อง กำลังออกครับ ดอกน้อยๆ ครับ บ่าวบอยบ่เอาดอกครับ จ่งไว้ก่อนครับผมพี่น้อง จ่งไว้ก่อน จ่งไว้ก่อนครับผม เอาละเนาะ ส่ำพอเอาได้ อันหนึ่ง สอง สาม สี่ บ่าวบอยก็สิเอาดอกหนึ่งครับ นี่ เก็บไว้ก่อนพี่น้อง อยากเจอดอกแบบนี้จังเลย พี่น้องครับ นะ ดอกแบบนี้แหมพี่น้อง จั่งเก็บม่วน ดอกใหญ่ๆ ครับผม พุ้นนะพี่น้อง คันงัดขึ้นเป็นปุ่มเป็นปุ่มครับ แต่ว่าเพิ่นก็บานแล้วเด้ครับนี่ ดอกน้อยๆ บานแล้ว บ่ใหญ่แล้วครับผมพี่น้อง ไม่ใหญ่แล้ว ดอกส่ำนี้แฮงงามพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ อาปาด อาปืด อาแปด สวยๆ งามๆ งามๆ เลยพี่น้อง นะครับ โอ้ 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 ชึบ โอ้ ดอกแบบงามครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกพอดีเลยครับผมพี่น้อง ดอกหนึ่งครับผม โชคดีมากๆ เลยพี่น้อง ปีนี้ทันได้กินเห็ดขมพอเทื่อครับ นี่ครั้งแรกครับ ที่มาเก็บแล้วพ้อครับ ทุกเทื่อมีแต่เขาเจ้ามาจอบก่อนครับ ชุดนี้เป็นของบ่าวบอยบ้างครับผมพี่น้อง <laughs> ดอกสวยๆ ครับ พุ้นนะ ครับผมพี่น้องครับ สรุปผลงานของเช้ามื้อนี้ครับ บ่าวบอยได้เห็ดขม ดอกงามงาม แต่ว่ายังดอกน้อยอยู่ครับผม มื้ออื่นบ่าวบอยสิพาพี่น้องมาอีกฝั่งหนึ่งของหนองครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาฝั่งนี้ มื้ออื่นสิพาไปฝั่งทางพุ้นครับ มื้อนี้ก็ยังดอกน้อยๆ อยู่ มื้ออื่นน่าจะพอดีครับ พอดีงามเลย เดี๋ยวค่อยมื้ออื่นค่อยมาจอบนำกันกับบ่าวบอยเด้อแม่ๆ ครับ ถือเสียมถือกระต่าถือมีดมานำครับ เอามาปาดขาเห็ดซอยกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวบอยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสู่คู่สู่คน ออกมากินก้อยเห็ดนำบ่าวบอยเด้อครับ แม่ๆ เอฟซี สู่คนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ แม่ๆ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บอกเมือแล้วครับ ไปปั้นกินข้าวก่อนครับผมพี่น้อง มื้ออื่นสิพาพี่น้องไปฝั่งทางหนองแกพุ้นครับ เดี๋ยวมื้อนี้เห็ดยังดอกน้อยอยู่ครับ มื้ออื่นยังสิพอดีครับ เดี๋ยวรอติดตามกันครับ สวัสดีครับ